สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมชคุยข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณ กับผมร้อยตรีสนิทชัยลิ้นฟ้าอปมชจังหวัดนครนายก ก็นำข่าวสารในจังหวัดนครนายกมาเล่าให้ผู้ฟังฟังกันอีกเช่นเคยนะครับข่าวที่จะนำมาเล่าให้พี่น้องชาวจังหวัดนครนายก ก็คือ การเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองแสงจังหวัดนครนายกเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ยมานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองแสงณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแสงหนองหัวลิงในอำเภอปากพีจังหวัดนครนายกจากคำกล่าวรายงานของผู้แทนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติคุณรุ่งเรืองรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาทำให้เราทราบว่าโครงการนี้จัดเป็นส่วนหนึ่งของโครงการจากส่วนกิจการเพื่อสังคมซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการพัฒนาทักษะความรู้ต่างๆ เกิดการพัฒนาตนเองและมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตสามารถดูแลสุขภาพตนเองได้ อย่างถูกต้องและถ่ายทอดการดูแลสุขภาพให้แก่ผู้อื่นได้ได้ใช้ศักยภาพนี้ในการสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมภูมิปัญญา และวัฒนธรรมท้องถิ่น ได้รับการอนุรักษ์ให้ดำรงอยู่เกิดการประสานความร่วมมือหน่วยงานภายในและภายนอกแล้วเกิดการบูรณาการในโครงการบริการวิชาการแก่ชุมชนมีกำหนดการในการดำเนินโครงการในระหว่างวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนักเรียนผู้สูงอายุเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ทั้งสิ้น ห้าสิบ คน ในวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงกับผมร้อยตรีสนิทชัยลิ้นฟ้าอปมชจังหวัดนครนายกก็ต้องขอกราบลาท่านไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สวัสดีครับ
สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมชคุยข่าว